ครับผมนะครับสำหรับการเลี้ยวนะครับมือใหม่เริ่มฝึกแบบนี้ครับเวลาเลี้ยวนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจแบบนี้ครับว่า มือใหม่เนี่ยบางทีมันกะระยะไม่ถูกหรอกนะครับลองเอาตามที่ผมบอกไปก่อนกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับทำช้าๆเรื่อยๆนะครับ step มันเป็นอย่างนี้ครับผมเวลามือใหม่ฝึกปุ๊บทำช้าๆนะครับทำช้าๆเรื่อยๆนะครับทำช้าๆเรื่อยๆแล้วสังเกตนะครับดูว่ากระจกมองข้างเนี่ยดูว่าท้ายพ้นไหมนะครับพอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะชิน พอเราก็จะชินพอเราชินปุ๊บเราดูแค่ว่ามันพ้นเราก็ไม่ต้องหันไปมองกระจกมองข้างด้วยซ้ำนะครับว่าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันพ้นทำมา100 กว่าครั้งมันก็ผ่าน100 ครั้งเนี่ยจังหวะนี้มันก็ผ่านจังหวะนี้ก็ผ่านพอเราทำ บ่อยๆเราเริ่มชิน เราจะไม่มองกระจกมองข้างแค่เราจะไม่มองกระจกมองข้างคือเราจะไม่มองว่า ท้ายพ้นหรือไม่พ้นนะครับยกเว้นว่ามันแคบจริงๆนะครับแต่จริงๆก็อาจจะมีเหลือบมองแป๊บเดียว พอเราทำจนเซียนมั่นใจแล้วจังหวะแบบนี้ทำบ่อยมากทำบ่อยแบบ เป็นร้อยๆครั้งพันๆครั้งยังไงก็ผ่านบางทีแค่มองปุ๊บรู้ว่าผ่านก็หมุนแล้วก็ ไม่ได้กลับมามองด้วยซ้ำแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับอันนี้คือคนที่เขาขับคล่องแล้วดังนั้น step นะครับ step มันจะเป็นแบบนี้เลย ฝึกช้าๆก่อน ดูทำตาม step ตัว indicator ที่บอกว่าพ้นคือกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างพ้นแล้วเราก็เลี้ยวพอเลี้ยวปุ๊บเราก็เหลือบดูกระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่า ท้ายรถพ้นไหมนะครับพอทำท้ายรถพ้นก็เหลือบดูไป ช้าๆมองดูช้าๆพ้นไหมอย่างเงี้ยพอพ้นปุ๊บ เราก็ทำบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วก็เหลือบดูบ้างเหลือบดูบ้างกายทำไปเรื่อยๆจนเมื่อเราขับรถคล่องวันหนึ่งเราจะเห็นมองแป๊บเดียวดูว่ากระจกมองข้างเลยแล้วก็หมุนนะครับความรู้สึกมันจะบอกเลยว่าพ้นความรู้สึกมันจะบอกเลยว่าผ่านเพราะเราทำแบบนี้มาเป็นร้อยๆครั้งพันๆครั้งแล้วมันผ่านทุกครั้งเลยนะครับยกเว้นว่าความรู้สึกมันจะแปลกๆเราก็จะหันไปมองไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็น้อยครั้งมากที่เราจะกลับไปมองอันนั้นคือเลเวลจากล่างสุดไปถึงบนสุดคือจาก มือใหม่ไปถึงมือเซียนแล้วนะครับก็คือก็จะเริ่มแบบนี้เลยตอนแรกอาจจะมองเยอะหน่อย พอมองเยอะปุ๊บเริ่มทำเริ่มคล่องคราวนี้ก็จะไม่มองแล้วเพราะเราดูแป๊บเดียวเรารู้ว่ามันผ่านแล้วนะครับอาจจะประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีการเริ่มฝึกการเลี้ยวครับสำหรับมือใหม่ฝึกเลี้ยวยังไงไปดูกันครับ สำหรับมือใหม่นะครับในการขับรถนะครับในการขับรถ เราฝึกเลี้ยวเนี่ยนะครับเรารู้ว่า อย่างที่ผมเคยสอนนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วเราค่อยหมุนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับสำหรับมือใหม่เวลาฝึกเลี้ยวนะครับ เราจะไม่ค่อยมั่นใจว่าจะต้องหมุนหมดไหมหมุนเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทำตามนะครับแล้วจับความรู้สึกเอานะครับว่าหมุนมากน้อยแค่ไหนวิธีการจับความรู้สึกแบบนี้ครับนะ เวลาเลี้ยวออกจากซองนะครับ มีรถทางฝั่งขวา มีรถทางฝั่งซ้าย แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ฝึกเริ่มเลี้ยว เราต้องรู้ก่อนเราจะเลี้ยวไปทางไหน รถจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ต้องการไปทางไหน หมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้น เดินหน้าต้องการเลี้ยวซ้าย หมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้าย ถอยหลังต้องการถอยหลังไปฝั่งซ้าย หมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายนะครับผมดู ตรงส่วนนี้นะครับ คือกระจกมองข้างเลยนะครับมือใหม่เวลาฝึกปุ๊บเดินหน้าตรงๆมาก่อน เดินหน้าตรงๆมาก่อนนี่นั่งไหลรถตรงๆนิ่งๆมาก่อนนะครับไหลนิ่งๆมานิ่งๆมาปุ๊บนะครับรอกระจกมองข้างเลยหน้ารถครับเลยประมาณนี้แล้วหมุนพวงมาลัยครับหมุนมาหมุนมาให้หมดครับรถโค้งเลี้ยว90องศาหมุนมาให้หมดครับแล้วเหลือบดูกระจกมองข้างครับเห็นไหม เห็นท้ายรถไหมมีช่องว่างไหมมีครับพอมีกลับมามองด้านหน้าด้านหน้าพ้นไหมพ้นครับไหลมาเรื่อยๆช้าๆฝึกใหม่ๆแบบนี้ครับดูกระจกมองข้างพ้นไหมพ้นครับถ้าพ้นปล่อย ยกปลายเท้าเผยอปลายเท้าเข้ามาให้เบรก ยกปลายเท้าจากเบรกนะครับให้รถไหลมาเรื่อยๆครับพอรถจะตั้งตรงครับคืนพวงมาลัยครับ ช้าๆเนิบๆแบบนี้นะไม่ต้องรีบมือใหม่นะไหลมาปุ๊บ ไหลมาหมุนเรื่อยๆปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บ แบบนี้ครับวิ่งมาเรื่อยๆครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับดู ถ้ามือใหม่นะครับวิ่งมาปุ๊บเนี่ยรอกระจกมองข้างใกล้จะถึงนะครับใกล้จะถึงแบบนี้นะครับหมุนรอนะครับพอเลยมาปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มหมุนให้หมดเลยครับหมุนโค้งมาโค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาดูปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่าพ้นไหมพ้นก็ไหลมาครับไหลมาโค้งมาดูพ้นไหมพ้นหน้าพ้นไหมพ้นมาเรื่อยๆช้าๆครับฝึกเรื่อยๆแบบนี้ครับวิ่งตรงมาปุ๊บแล้วคืนล้อแบบนี้ครับฟืบ วิ่งตรงมาครับดูกระจกมองข้างครับเลยปุ๊บหมุนโค้งมาใกล้จะเลยหมุนรอพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดไหลมาช้าๆเรื่อยๆนิ่งๆนะครับไหลมาดูพ้นไหมโอ้ห่างเยอะเลยพี่ตั้ม ฝั่งนี้พ้นไหมพ้นครับอ้าวพ้นรอไหลมารถคืนไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆแบบนี้ครับฝึกขับเรื่อยๆครับขับในหมู่บ้านขับในซอยขับในบริเวณบ้านนะครับ บ้านจัดสรรต่างๆที่มันมีทางวนเราก็ลองขับดูนะครับเนี่ยตรงคอนโดลองมาขับดูนี่ นะครับตรงนี้วิ่งมา กระจกมองข้างนะครับใกล้จะเลยหมุนรอปุ๊บ มีรถสวนมาให้เข้าไปก่อนให้มีรถสวนมาให้เข้าไปก่อนเราเป็นมือใหม่เราก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับมันเลยมาแล้วใช่ไหมหมุนให้หมดเลยครับโค้งมาครับโค้งพี่ตั้มอยากกิน ต้มโคล้งเหรอครับ <laughs> โค้งมาครับผมโค้งมาปุ๊บเราก็ดูเห็นไหมเนี่ยมองข้ามไหลไปห้างเยอะไหมเยอะครับรถเชมาค้างพวงมาลัยไว้รถ ไหลมาปุ๊บทยอยคืนเรื่อยๆช้าๆแบบนี้ครับมือใหม่ฝึกแบบนี้ครับไปเร็วๆไม่ได้ก็ต้องไปช้าๆเรื่อยๆแบบนี้ครับวิ่งนิ่งๆมาตรงนี้ครับพี่ตั้มมันไม่มีรถกะยังไงครับหมุนเลยครับไม่มีรถหมุนได้เลย ไม่มีรถหมุนได้เลยโค้งมาปึ๊บมารถเฉมาปึ๊บคืนสวนมาวิ่งเห็นไหมครับผมหมุนเรื่อยๆนิ่งๆนะ หมุนเรื่อยๆต่อเนื่องไม่หยุดนะครับเรื่อยๆนิ่งๆวิ่งตรงมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวทางแคบๆดูซินะครับ ลองฝึกดูพี่ตั้มถ้าเป็นทางแคบๆทำยังไงนะครับวิ่งมาปุ๊บดูตรงนี้ครับ ไหลมากระจกมองข้างนะครับใกล้จะถึงอะไรครับพี่ตั้มครับตรงนี้มันเป็น เสา ตรงนี้เป็นเสา ตรงนี้เป็นท้ายรถกระจกมองข้างถึงท้ายรถครับ ถึงท้ายรถปุ๊บหมุนรอครับหมุนรอนะครับไหลมาปุ๊บโค้งมาปุ๊บโค้งตามทางมานะครับไหลมาเรื่อยๆจับความรู้สึกครับจับความรู้สึกว่ารถอยู่ตรงกลางไหม เราอยู่ตรงกลางเลนไหมมาช้าๆเรื่อยๆครับ ทยอยคืนทยอยคืนทยอยคืน ไหลมานิ่งๆช้าๆนะไม่ต้องรีบดูกระจกมองข้างครับมีช่องว่างไหม มีช่องว่างไหมมีครับถ้ามีแสดงว่าพ้นครับไหลจริงๆไหลนิ่งๆมาครับไหลนิ่งๆมาให้เรานะครับตั้งตรงกับถนนพวงมาลัยยังเฉียอยู่เพราะว่าแต่หน้ารถยังตั้งตรงกับถนนก็คือให้หน้ารถตั้งตรงกับถนนนะพอรถตั้งตรงแล้วมันจะคืนมาเองนะครับทีนี้เลี้ยวครับกระจกมองข้างนะครับ เลยมาปุ๊บหมุนรอครับ หมุนรอกระจกมองข้างใกล้จะถึงหมุนรอพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดนะครับหมุนโค้งมาตรงนี้ขึ้นเนินเติมคันเร่งแล้วค้างไว้เบาๆไม่ต้องกดเพิ่มให้รถไหลไปนิ่งๆช้าๆกดเพิ่มนิดนึงให้มันไหลขึ้นมา นิ่งๆช้าๆครับดูกระจกมองข้างพ้นไหมโอ้พ้นเลยครับสบายๆไหลมาครับรถเฉมาแล้วทยอยคืนนะครับแบบนี้เรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ วิ่งตรงมาครับผมตรงมาเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าทางแคบๆดูนะ วิ่งมาครับซอยแคบๆซอยแคบๆเราใช้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับ วิ่งนิ่งๆมานะถ้าไม่มั่นใจชิดฝั่งขวานิดๆก็ได้ชิดฝั่งขวานิดๆนะ รอครับกระจกมองข้างนะครับใกล้จะเลยหมุนรอครับหมุนรอนะพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดเลยครับไหลมารถต้องไหลด้วยนะถ้ารถไม่ไหลมันจะเบียดนะครับรถต้องไหลโค้งมาครับโค้งมาปุ๊บจับความรู้สึกรถใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนหมุนเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมครับพวงมาลัยหมุนเรื่อยๆแบบนี้ฟืบไม่ต้องรีบนะหมุนเรื่อยๆรถเรื่อยหมุนเรื่อยๆนิด ต่อเนื่องนะครับไหลมา วิ่งนิ่งๆมานิ่งๆมาปุ๊บด้านหน้านะครับเห็นไหมครับนี่คันสีขาวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งมาปุ๊บรอครับผมกระจกมองข้างใกล้จะเลยหน้ารถหมุนรอนะครับพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดครับโค้งมาครับโค้งมาฟืบ พอรถจะตั้งตรงครับคืนต่อเนื่องอย่างนี้ครับหมุนเรื่อยๆต่อเนื่องรถไหลนิ่งๆไม่ต้องหยุดนะรถไหลเรื่อยๆนิ่งๆแบบนี้ครับ นะครับพอเราเริ่มฝึกคล่องๆนะครับเราฝึกบ่อยๆเริ่มคล่องแล้วทีนี้เราจะมาลองฝึกกันจริงๆจังๆกันครับ ทีนี้นะครับเราฝึกช้าๆนะครับเราฝึกมือใหม่นี้อาจจะฝึกหลายวันหน่อยนะครับเรามาฝึกหลายวันหน่อย แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนเลยบางคนก็ฝึกวันเดียวก็เป็นบางคนวัยรุ่นหัวไวเนี่ย ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้เป็นละนะครับ เริ่มจากช้าๆพอเราเริ่มคล่องนะครับเริ่มคล่องนะครับเราก็จะมาฝึกการเลี้ยวแบบ เราเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมเราก็จะมองแวบเดียวแรกๆอาจจะมองช้าหน่อยขับรถ ช้าๆหน่อยแต่พอเริ่มคล่องแล้วนะครับเราก็จะเริ่มมองแป๊บเดียวนะครับไปดูกันครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนายแบบกันนะครับผมขับรถนะครับเวลาขับรถเนี่ยดูครับ เหลือบดูกระจกมองข้างนะครับพอดูว่าพ้นปุ๊บกลับมามองถนนครับ มือหมุนพวงมาลัยตามองเท้าอยู่ที่เบรกถ้าขับช้าๆ อยู่ในคอนโดนะครับเราฝึกเนี่ยอยู่ที่เบรกนะครับเนี่ย หมุนพวงมาลัย นะครับดูนะปุ๊บนะก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายดูขวาก่อนปุ๊บดูซ้ำอีกทีนึงหมุนมามือค้างพวงมาลัยไว้รถไหลมาเรื่อยตามองที่ถนนนะครับ แล้วก็พอรถมาตั้งตรงแล้วคืนพวงมาลัยวิ่งนิ่งๆมา เราจะเลี้ยวด้านหน้านะครับผมวิ่งตรงๆนิ่งๆมาพอถึงจุดที่เราจะเลี้ยวนะครับเราก็ หันมามองดูครับ ปุ๊บแล้วก็หมุนพวงมาลัยรอใกล้จะถึงหมุนรอพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดหมุนมาโค้งมาจับความรู้สึกรถไหลมาไหมถ้าได้ค้างพวงมาลัยไว้ครับแล้วพอรถจะตั้งตรงทยอยคืนปุ๊บมาเรื่อยๆนิ่งๆ จะเลี้ยวซ้ายดูขวาทีนึงครับผมเลี้ยวมาปุ๊บโค้งมาปุ๊บทีนี้พอเริ่มคล่องแล้วไม่มองแล้วนะครับไม่มองว่าท้ายพ้นไหมดูแค่ว่ากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับวิ่งตรงๆนิ่งๆมาปุ๊บ ทีนี้นะครับเราจะมาเลี้ยวมุมแคบกันนะครับวิ่งมาปุ๊บ หมุนมาครับดูท้ายพ้นไหมดูกระจกมองข้างดูเงาสะท้อนท้ายพ้นไหมมาเรื่อยๆช้าๆครับพอรู้ว่าพ้นกลับมามองด้านหน้าครับ ไหลขึ้นมาวิ่งนิ่งๆตรงมาเราจะเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับ วิ่งตรงๆนิ่งๆมาปุ๊บรอดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีดูขวาครับกระจกมองข้างก็จะเลยแล้วหมุนรอพอเลยมาหมุนให้หมดครับแล้วคืนล้อมาปุ๊บวิ่งตรงๆมองที่ถนนครับพอรู้ว่าพ้นปุ๊บกลับมามองที่ถนนครับด้านหน้าเราจะเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะเป็นทางแคบเลยนะครับวิ่งตรงๆมาปุ๊บชะลอเบาๆนะครับรอนะครับรอกระจกมองข้างนะครับ เลยนะ ดูนะครับจังหวะนี้เลยเสานะพอใกล้จะถึงปุ๊บหมุนรอพอเลยหมุนให้หมดครับโค้งมาเหลียบดูกระจกมองข้างครับพ้นไหมชะลอถ้าไม่มั่นใจชะลอดูซ้ำอีกทีนึงครับไหลมาช้าๆดูอีกดูด้านหน้ากับด้านกระจกมองข้างสลับกันนะหน้าพ้นไหมหลังพ้นไหมถ้าพ้นไหลมาทยอยคืนครับแบบนี้ครับเริ่มฝึกใหม่ๆดูเยอะๆครับพอดูเยอะๆปุ๊บเราจะจำได้นะครับสมองมันจะจำได้นะครับจะเลี้ยวขวาดูซ้ายก่อนถ้าเป็นทางแยกนะครับดูซ้ายก่อนโค้งมาปุ๊บพอได้แล้วเหลือบดูกระจกมองข้างท้ายพ้นและกลับไปมองถนนด้านหน้านะครับรถเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับลองนำไปฝึกดูครับก็ค่อยฝึกก็ค่อยทำไปครับเดี๋ยวเริ่มคล่องเราก็จะเหลือบมองแค่แป๊บเดียวเราก็จะรู้ว่าพ้นนะครับผม นะครับก็เริ่มจากฝึกช้าๆก่อนนะครับ พอฝึกไปเรื่อยๆ เริ่มชำนาญนะครับ เริ่มแรกเนี่ยอาจจะต้องมองเยอะหน่อยมองว่ากระจกมองข้างเลยท้ายรถละหมุน กระจกมองข้างเลยท้ายรถนี่คือเลี้ยวหักศอกเลี้ยว 90 องศานะเลี้ยวทางแคบนะครับแต่ถ้าวิ่งปกติก็คือ ดูว่าพ้นก็ไปได้เลย แต่ถ้าเป็นทางแคบ เลี้ยวหักศอก 90 องศา ซอยแคบๆ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ ที่เป็นเลี้ยวที่เป็น เลี้ยวหักศอก 90 องศาแบบนี้นะครับวิ่งมาฟึบแล้วเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นโค้งปกติเนี่ยก็คือหมุนไปได้เลยนะไม่ต้องรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับเพราะมันเป็นทางโค้งแบบนี้โค้งๆแบบนี้คนละส่วนกันนะครับดังนั้นอย่าจำผิดนะครับถ้าซอยแคบๆเลี้ยวหักศอก 90 องศากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับอย่างเช่นพวกลานจอดรถ ในซอยแคบๆนะครับหรือว่าเลี้ยวออกจากบ้านเลี้ยวออกจากซองนะครับหรือว่าจอดรถนะครับตรงที่เป็น จอดแบบ 90 องศาใช่ไหมเราจะเลี้ยวออกจากซองเนี่ยอย่างเงี้ยเลี้ยว 90 องศาแคบๆกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนแต่ถ้าเป็นทางโค้งทั่วไป โค้งตามความรู้สึกได้เลยนะครับดึงพวงมาลัยอย่าดึงเยอะนะครับถ้าเป็นโค้ง แบบนี้อย่าดึงเยอะดึงมาแล้วปุ๊บแล้วค้างไว้แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเราขับมือใหม่เนี่ยอาจจะต้องมองเยอะหน่อยดูว่ากระจกมองข้างพ้นหรือเปล่า พอดูว่ากระจกมองข้างพ้นปุ๊บดูเงาสะท้อนครับว่าท้ายรถเราพ้นไหมท้ายรถของเรานะพ้นอุปสรรคไหมพ้นรถที่จอดด้านข้างไหมพ้นกำแพงไหมพ้นเสาไหมนะครับถ้าพ้นก็ไปทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆพอทำเรื่อยๆเสร็จแล้ววันหนึ่งเราคล่องครับ เราเหลือบดูปุ๊บกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนเหลือบดูปุ๊บนึงโอ้ท้ายพ้นปุ๊บแล้วไปเลยครับ หมุน เติมคันเร่งตามมาบอกไปได้เลย มันจะเหลือบดูแป๊บเดียว1 วิไม่เกิน2 วิประมาณนี้ มันจะเป็นแบบความรู้สึกมันจะบอกเลยว่าพ้นหรือไม่พ้นนะครับนะครับประมาณนี้เลยก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะมือใหม่ใครที่ขับคล่องแล้วโอ้พี่ตั้มแบบนี้ง่ายหมูหมูใครก็ทำเป็นนะครับแต่มือใหม่นี่ผมบอกเลยว่าโอ้กว่าจะเลี้ยวได้ยิ่งสวนะ เก่งแล้วเก่งอีกดูแล้วดูอีกหมุนแต่พวงมาลัยคันเร่งก็ไม่เติมนะครับหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวมันทำงานไม่ประสานกัน หมุนพวงมาลัยก็หมุนอย่างเดียวคันเร่งก็ไม่เติมกลัวนะครับ ดังนั้นพอ เจอเข้าจริงๆปุ๊บเหงื่อแตกมือสั่นเลยมือใหม่เนี่ยผมสอนเนี่ยดังนั้นเพื่อนๆบางคนแบบไม่เข้าใจไงว่าเอ๊ะง่ายๆแบบนี้ใครก็ทำเป็นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบสวนะครับสวหรือว่าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับเป็นเด็กเนิร์ดหรือว่าแบบไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ยหลายรูปแบบมนุษย์คนเราเนี่ยหลายรูปแบบนะครับดังนั้นเราอย่าเอาตัวเองเป็นจักรวาลนะครับบางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้เก่งอย่างเรานะครับบางคนก็ไม่ได้เก่งอย่างเราบางคนก็ไม่กล้านะครับถึงแม้ว่าอุ้ย เก่งไปหมดเลยครับมอเตอร์ไซค์ก็เก่งวิ่งก็เก่งได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะครับ <laughs> อันนี้ขอนินทานักเรียนหน่อยนะครับ พอมาขับรถปุ๊บโอ้กลายเป็นที่โหลเลยไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ทำอะไรก็ไม่เป็นหมุนพวงมาลัยบอกให้เลี้ยวคันเร่งก็ไม่เติมหมุนอย่างเดียวพอเติมคันเร่งก็ไม่หมุนพวงมาลัยนะครับ <laughs> ทำไม่พร้อมกัน ไม่ multitasking นะครับก็คือทำ single tasking ก็คือแบบทำได้ทีละอย่าง <laughs> ทำได้ทีละอย่างไม่ทำพร้อมกันอะไรเงี้ยก็มีหลายแบบนะครับ ดังนั้นฝากเพื่อนๆนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ ทุกอย่างบางอย่างมันต้องทำพร้อมกันรถไหลด้วย หมุนพวงมาลัยด้วยตามองด้วยนะครับผมอันนี้มันต้องทำพร้อมกันหลายๆอย่างก็ต้องฝึกใครที่ยังไม่คล่องยังไม่เป็นทำได้ <laughs> ทีละอย่างก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆอาจจะเริ่มทีละอย่างสองอย่างแล้วเอามารวมกันนะครับก็ค่อยฝึกไปเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับสู้ๆครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะทำได้แน่นอนครับผม นะครับฝากไว้นิดนึงครับผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผมสอนขับรถนะครับผมไม่ใช่โรงเรียนนะครับแล้วก็ไม่ได้พาไปทำใบขับขี่แต่ผมสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับไม่ว่าจะมีใบขับขี่หรือไม่มีนะครับใช้รถของนักเรียนเองในการสอนนะครับ รถเรารถของนักเรียนนั่นแหละนะครับใครที่ซื้อรถป้ายแดงมาแล้วได้แต่นั่งมองทำอะไรไม่ได้ฝึกยังไงก็ไม่เป็น รถแฟนให้มาก็ขับไม่เป็นได้แต่นั่งมองดูคลิปแล้วก็ยังทำไม่ได้ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปสอนให้ถึงที่นะครับ นักเรียนบอกพี่ตั้มหนูขับออกมาไม่ได้ไม่กล้าขับผมวิ่งไปถึงบ้านเลยครับไปรับและขับออกมาด้วยกันผมจะเป็นคนขับแล้วผมจะพาไปฝึกนะครับทำจนคล่องทำจนกว่าจะได้นะครับมีเทคนิคนะครับที่นักเรียนรู้แล้วอ๋อแบบนี้นี่เองพอเริ่มทำปุ๊บเริ่มได้เริ่มทำเริ่มได้ใจฟูมาเลยครับก็เริ่มจะขับได้นะครับดังนั้นใครอยากเรียนขับรถนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไว้มาเรียนด้วยกันนะครับผม